สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พอดีเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานนะคะ วิปัสสนาญาณ กรรมฐาน 40 กอง อานาปานสติ และอิริยาบถสี่ ยืนเดินนั่งนอน ด้วยการปฏิบัติบูชา ในสายของการปฏิบัติบูชา ครูบาอาจารย์เน้นสอนเรื่องการไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์นะคะ ก็คือจะเป็นสายวีแกน มังสวิรัติหรือเจ รวมทั้งอยากเตือนคนที่ใช้ถ้อยคำหยาบคาย วิพากษ์วิจารณ์ธรรมะ หรือ comment ไม่ดีหยาบคายนะคะ ว่าเตรียมตัวรับหมายเรียก เพราะคนที่เขาปฏิบัติมีสติปัญญาสูง เขาไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคายกันนะคะ กฎหมายก็มีไว้บังคับคนผิด ตายไปก็ต้องตกนรก ระงับจิตระงับใจระงับโทสะโมหะนะคะ อย่าใช้ช่องทางธรรมะเป็นที่ระบายอารมณ์กันนะคะ ถ้าใคร comment ดีก็